อันนี้นะครับอันนี้ที่เรากำลังจะนำพาท่านเข้าไปสู่ในทริป แห่งการผจญภัยครั้งนี้ และทีมงานของเรานะครับได้มากับทางสายหมอบ และขณะนี้รถบางบอลที่ว่ามีเยอะๆโดนไอ้รอนไปแล้วนะครับ ส่วนบางบอลขึ้นไปคู่ปุ๊บลุงลิฟอยู่ท้ายไอ้มันเป็นไงโอ้โหดันขึ้นไป ลุงลิฟไอ้เดินแล้ว นำแล้วตอนนี้ อุ้ย เฮ้ยบางบอลตอนนี้บอลขี่หัวอยู่ครับ บอลขี่หัวอยู่นิดหน่อยประมาณสองคันรถนิดๆ บางมัดขึ้นไป ร้อนนะครับดันขาดักแต่ไม่สามารถเดินไปได้
ไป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 
บาง บางบอลยืนอยู่บางบอลยังไปเต็งอยู่ขึ้น
ไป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 
ขึ้นหัวอยู่โอ้ยเยี่ยร้อยสี่สิบเลยวะ
ร้อยสี่แล้วร้อยสี่แล้ว
มาตอนนี้อะไรครับตอนนี้ร้อยสี่สิบเต็มเต็มไหมนะครับ บาง
น้องป๊อตนั่งขี่ครับน้องป๊อตนั่งขี่ โอ้โหดูดิ
โอ้ย
stop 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 เดี๋ยว stop ไปต่อ
ไปต่ออีกแล้วเฮ้ย
โอ้ยพี่รีบดักออกครับ
โอ้คอหักแล้วลุงเล็บคอหัก ลุงเล็บ เอาลงบอลมันเดินนี่เห็นเลยเว้ยเนี่ยเดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไปแล้ว
เสียไม่ได้ครับ
ลงขึ้นโอ้โห
ยกไม่ได้ยกไม่ได้เดี๋ยวเสียรอบ
ยกจะยกก็แพ้จะแช่ก็พัง
แม่ข้างอีกแม่ข้างก่อนเออข้างให้หนึ่งลง
เฮ้ยเล่นดูแล้ว
ไปครับไปครับ
แก ไอ้ทำไมอ๋อมันขึ้นหัวไปแล้ววะ เฮ้ยแค่อ๋อเหรอนี่มาแสดงว่าเฮ้ยผมบอกเฮ้ยบอลเดินผ่านแล้วเดี๋ยวบอลเดินขึ้นไปแต่ขึ้นไม่ได้บอลพิงอยู่พิงอยู่นิดหน่อยไอ้บอลตามชกเลยมาซ้ายตามชกซ้ายเข้าซ้ายขวาบอลขึ้นตีเข่าออกขวาไปเฮ้ยท้องมันจะหลุดแล้ววะ
ไปเลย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 
บางบอลขี่หัวนิดหน่อยขึ้นขี่คอโลกเนมอนยันหลังเอ็มร้อนลงซ้ายไปวิ่งไหลทางเพื่อจะเอาฝุ่นมาเข้าข้างหน้าเอ็มร้อนโยกออกซ้ายออกซ้ายไหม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 ซ้ายไปเลยโยกเข้ามาขวาใหม่มาสู้กันต่อ
เดินกันยาวๆ
อ๋อเจ็ดเจ็ดขึ้นนั่งเหลี่ยมขวาเหลี่ยมขวาตุ้ยต่อเฮียบอกเว้ยบัง บังป๊อตยังหมอบอี
เออเดี๋ยวแถมวันนี้
เฮ้ย
ลงท้ายไปแล้ว
เฮ้ยเฮียมัดมันสู้ไม่หมายแล้วว่ะ เฮ้ยรอมเฮ้ยรอมมีกล่องวะ
เฮ้ยเราคุยแล้วนะเราขับคุยกันนะดูดิ
เพิ่มเดินยาวเลยวะเฮ้ย เพิ่มเดินยาวเลยเฮ้ยลายเต็มไอ้อินลายเต็ม สายไปอินไปรถวีโก้มานะวีโก้มาเร็ว
ไปก็จะมอบอีกนะ
เกือบไปแล้วกูไอ้โยนนี่มึงโยนขวาไปเลย
ใครอีกใครอีก
โยนขวาไป
แป๊บเดียวรถยนต์อ่ะ แต่ที่เนี่ยขับช้าเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราก็ค่อยเดี๋ยวเราก็ทัน ซ้ายมันเป็นทางโค้งไอ้อินโยนออกไปมันจะโยนยาก เอาซะเต็มดากเลยมันเข้าไปเฮ้ยเขาจะเลี้ยวซ้ายเปล่าวะ ไม่ไฟแดงนี้เขาเลี้ยวซ้ายป่ะ โอเค
ไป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 
พักก่อนหัวใจกูจะวาย